เปรง
ที่นี่สถานีเปรงที่สถานีรองสองลงสถานีเปรงตรวจดูสิ่งของและสัมภาระให้เรียบร้อย ขบวนรถคันนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดเจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีกบินทร์บุรี จากสถานีเปรงนั้นจะไปส่งผู้โดยสารที่สถานีรถคลองแผงกันสถานีคลองพระเป็นสถานีต่อไปนะ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดกรุงเทพกบินทร์บุรีออกจากสถานีเปรงแล้วครับสถานีต่อไปคือป้ายรถของแผงการสถานีของบางพระครับ และอีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะสวนทางกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่ รับส่งผู้โดยสารร่วมทางจากสถานีสุขุมวิทไปทางสถานีกรุงเทพครับ